คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉัน โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้ เป็นฉากที่พี่ก้องและริต้าต้องมาเยี่ยมแอนทองประสมที่กำลังขาเจ็บอยู่ที่บ้าน การเดินเหินของแอนในฉากนี้ จึงต้องให้เหมือนกับคนที่กำลังขาเจ็บ
แอนเดินมานะ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อกี้เดินน้อยไปใช่ไหม ไม่ได้ มันตลกนะ
เริ่มตลกละเริ่มตลก
โอ๊ย เยอะไปอ่ะ ปึ๊บมานี่ แล้วเดินมานี้นะ อย่างนี้ได้ไหม ป้าแจ๋วเอาไง ได้ไหมอันนี้ไม่กล้าลงน้ำหนักเยอะ ดูตลกปะ แต่ถ้าอย่างนี้แอนประมาณนี้พอไหม จับอย่างนี้นะ
หลังจากที่เห็นแอนพยายามหาท่าเดินอยู่นาน พี่ก้องผู้แสนจะหล่อและจิตใจดี จึงนำเสนอท่าเดินให้แอนหนึ่งท่า
ชัดเลยชัด
ตายตาย ต้องเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอคะ แอะพี่ก้องคะ แน่ใจนะคะว่าพี่ก้อง มีความปรารถนาดีกับแอนจริงจริง
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่สมัยมี
คุณผู้ชมคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสำหรับป้าแจ๋วผู้กำกับนักแสดงหญิงเปรียบเสมือนชนชั้นที่สอง
ป้าแจ๋วจะข้าวพี่แอน เดี๋ยวหาช่องหาช่องหาช่องบ้าเดี๋ยวนี้อีกทีนึง พยายามมากเลย ดูไม่รู้เป็นใคร แต่เหงือกกับตาดำอ่ะ
ซึ่งป้า ก็ยังคงรักษาคอนเซปต์นั้นไว้จนถึงทุกวันนี้
น้อยใจตัวเองเหลือ
แต่เหงือกกับตาดำอ่ะ
คุณผู้ชมคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ถ่ายรูปเห็นแต่เหงือกกับตาดำผ่านไป แอนทองประสมก็อยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อความสัจใจของตนเอง
นางจริตเยอะนะนางเอกคนเนี้ย
แต่นางเอกอย่างป้าแจ๋วก็ไม่ตอบโต้
ให้ขาพลิกเลยมีใส่ส้นสูงสินางแอนทองผสม
ไม่เคยเลยเป็นคนทรงตัวดีมาก
นี่เดี๋ยวเกิดนั้นก็ประอย่างเงี้ยนะ เป็นนางเอกแล้วไม่มีบทเป็นของตัวเองเอาของฉันคืนมาเอาของฉันคืนมา ของฉันคืนมา อย่าถือว่าเป็นแอนทองประสมนะ
เดี๋ยวโดนดุมา
ชื่อในใบคิวมีชื่อหล่อนเนี่ยหัวจดท้ายเลยอ่ะโอ้โหไม่มา ใช่สีนั่งไปเลยจะเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นางเจ้าหญิงบูดี้มาช่วยฉันนะ กล้องอะดูสิดูนางคนนี้สิความจำก็ไม่ค่อยดีพี่ก้องเนี่ยเขาไม่ต้องดูบทเลยมันคนนี้มาถึงก็ยืมบทคนอื่นบทตัวเองก็ไม่เอามา จ้างมันก็แพงแพงดูสิทำงานก็โอ้ยไม่คุ้มค่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โอ้ ไม่ตอบโต้เลย แอนคะ เจ๊บอกได้คำเดียวเลยว่า ชีวิตลำบากแล้วค่ะแอน
ที่นี่คงไม่มีนางเอกนางใคร
เป็นนางเอกแล้วไม่มีบทเป็นของตัวเองไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว